สวัสดีค่ะ พบกับช่างพังดอกแก้ว family นะคะ วันนี้ก็ขายไม่หมดนะคะ สวัสดีค่ะก่อนเลยดอกแก้ว สวัสดีค่ะ
มีอะไรบ้างครับแม่ควานวันนี้ ขายให้ดูหน่อยครับ
วันนี้ขายไม่หมดนะคะ เหลืออ้อย เหลือทั้งอ้อย โอ้
เหลืออ้อย เหลือกล้วย
อ้อยกล้วยข้าวโพด
เหลือหมดเลย หมด เหลือ 23 ตะกร้า
เหลือ 23 ตะกร้านะคะ นี่ค่ะ
ยกขา ว่าไปมันก็ดูไปกิน ไม่วิ่งแล้วนะป้า ว่าไหม
เหลือกล้วยกี่หวี
ก็เหลือกล้วย 15 หวีก็เอาไว้ขายพรุ่งนี้นะครับผม ก็ยังจะได้ลดการขาดทุนนะครับผม ก็วันนี้ก็จัดแค่ผลไม้รวมนะครับ มาให้น้องดอกแก้วนะครับผม ได้ทานที่หลักนะครับ ที่ขายไม่หมดนะครับผม 23 ตะกร้านะครับ ก็ <laughs> นี่เลยเอามาจัดให้น้องได้ทานเลยนะครับผม มืดครึ้มเลยนะครับผม โอ้ย สองกองแล้วแม่ควาน ไม่ได้แบ่งให้น้องน้ำฝนบ่
ไม่ได้แบ่ง
โอ้ย ไปก่อนแล้ว ไม่งั้นได้กินด้วยกันแล้วนี่ สองกองเลยนะครับ ถ้าน้องน้ำฝน โอ้ย ไปเร็วเกินเนาะ ถ้าว่าไม่ไปเร็วก็คงได้อยู่กินด้วยกันนะ อุตส่าห์แบ่งไว้สองกองแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม วันนี้ก็ขายไม่หมดนะครับผม เหลือ 23 ตะกร้า กับกล้วยอีก 15 หวีเนาะแม่ควาน ก็กล้วยก็เก็บไว้ขายในวันพรุ่งนี้นะครับผม ว่าถ้าเอามาให้น้องกินอีกก็ขาดทุนหนักกว่าเดิมเลย ขาดทุนหนักกว่าเดิมเลยนะครับ ก็ให้น้องกินเท่านี้นะครับผม ให้น้องได้กิน 23 ตะกร้า สองกองใหญ่ๆ เลย ก็วันนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ก็ดึกเลยวันนี้นะครับผม กว่าจะขี่มาถึงก็ โอ้โห นานเลย จนครึ้มเลยนะครับตอนนี้ ก็ฝากท่านผู้ชมทุกๆ ท่านนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้น้องด้วยนะครับผม นี่ก็มืดจนกล้องเบลอหมดแล้วนะครับ เห็นแต่ข้าวโพดนะครับ เหลืองๆ แต่ว่าสีสดใสหน่อยก็จะมองเห็นชัดเจน ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ ฝากเอ็นดูและรักน้องดอกแก้วด้วยนะครับผม ฝากช่องเล็กๆ ของเราด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับน้องด้วยครับผม